ฟินไปยายพินกิน จะอิ่มอยู่แล้ว แต่ให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการกินหมี่กรอบของยายพินเนี่ยมันเป็นยังไง เนี่ยหมี่ไวๆเนี่ยเวลาทอดแล้วเนี่ย ถ้าใส่นั่นหน่อยเนี่ยมันจะอมน้ำมันเลยนะให้ใส่ทีละนิดละนิดละนิดเนี่ยมันทอดยากจ้ะ เสียเลยเนี่ยแพนึง ถ้ามีมังกรมันจะทอดง่ายกว่ากันจ้ะใส่ได้ทีละนิดละนิดละนิดวิธีทอดหมี่เนาะ เพื่อนๆดูอยู่นะคลิปยายพินทำราดหน้าไปเมื่อกี้นะอันนี้เวลากินเนี่ย ให้เพื่อนหยิบใส่ทีละแค่เนี้ย ยายพินกินจนจะอิ่มแล้วอร่อยมากที่การเนี่ย หมี่มันจะกรอบ ดูเนื้อหมูใสๆ ยายพินกินเต็มจานหมี่ถาดนึงอะหมี่ถาดจุ่มๆยายพินกินเหลือแค่นี้จ้ะ คนนึงจะกินหมี่ประมาณนี้จ้ะ ตอนหนึ่งคนเนี่ยกองขนาดเนี้ยกองเป็นภูเขาเลยจ้ะ สุดฟินกินแบบเนี้ย หมูนุ่มละลายในปาก สูตรเนี้ยทำกินได้ทำขายรวยแล้วถามว่าทำไมยายพินไม่ทำขาย ยายพินอยู่หน้าเตานานๆไม่ได้นะ ทำเสียงหมี่ อร่อยจริงๆ คลิปนี้ไม่ให้ดูหรอกวิธีทำอ่ะไม่บอกเคล็ดลับหรอกให้ดูแต่วิธีกินเฉยๆถ้าอยากรู้วิธีทำก็ไปย้อนไปดูคลิปที่แล้วอ่ะ แต่ขอบอกว่ามันอร่อยมากดูเนื้อหมูอ่ะ
ได้พริกแล้วนะแม่เห็นไหม
ฮะ
ได้พริกแล้วนะ
ไม่ใส่พริก หมูต้องหั่นใหญ่ๆหมูเล็กๆมันจะเคี้ยวไม่เต็มปากเต็มคำ นุ่มละลายในปาก อร่อยจริงๆกินหมี่ไปครึ่งถาดอะ
กินเลย
กระเทียมเจียว
กินได้กินเลย
กระเทียมเจียวเยอะๆใช่
มันเยอะมาก
ยกหมี่ไปยกถาดไปเลยหมี่อะ
น้ำมันที่นั่นวะ
เอาละละมันเนี่ย
น้อย
ผู้ชมบอกต่อ งั้นขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนอิ่ม